ค่ะ หลังจากออกจากทุ่งนาไปแล้วก็จะคงจะบ่ได้ไลฟ์เนาะค่ะ เพราะอันตราย แล้วก็น้ำก็ท่วมค่ะ ขอนแก่นน่ะน้ำท่วมหลายหม่อง ก็เลยคิดเสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะ ขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน เสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะ ขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน คือการเดินทางค่ะ วันนี้จะกลับแล้วค่ะ กลับจากทุ่งนาแล้วค่ะ ขับรถออกจากทุ่งนา ก็จะใช้เวลาจักหน่อยค่ะ เพราะว่าถนนให้มันครบแล้วค่ะ บางเทื่อก็รู้สึกว่าเฮาน่ะ ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอามาเนาะ มื้อนี้ก็น่าสิได้อยู่เด้เนาะ จักนิด <laughs> คิดอยากเฮ็ดนะ 60,000 นาทีนี่ ได้สบายสบายเลยค่ะ แต่ว่านี่มันมาเฮ็ดตอนช่วงนี้ คือ 1 เดือนแรกนี่เป็นงงเลยเด้ค่ะ งง งม งม สาวอยู่ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบธุระไม่ใช่จังซี้ค่ะ แต่ว่าเสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะ ขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งก็วันใดบุค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นวันพุธบ่ ประมาณ ก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆ ไปค่ะ เวลา เพราะว่าถ้ารอเวลาจั่งซี้เสียเวลาไปเลยค่ะ เสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้วไลฟ์สดเลย ครบแล้วค่ะ ชั่วโมง ก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆ ไปค่ะ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบธุระไม่ใช่จังซี้ค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆ ไปค่ะ เวลาเพราะว่าถ้ารอเวลาจั่งซี้เสียเวลาไปเลยค่ะ เสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้วไลฟ์สดเลย ครบแล้วค่ะ ชั่วโมง ว่าสิบ่ไลฟ์สดตอนขับรถ เพราะว่ามันอันตราย แต่ว่าตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่บ่มีรถไผค่ะ มีแต่รถเจ้าของผู้เดียว นี่ละ เนี่ย งามแท้ ไลฟ์ไป สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งก็วันใดบุค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นวันพุธบ่ ประมาณ มื้อนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่เวลา เพราะว่าถ้ารอเวลาจั่งซี้เสียเวลาไปเลยค่ะ เสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้วไลฟ์สดเลย ครบแล้วค่ะ ชั่วโมง เวลา เพราะว่าถ้ารอเวลาจั่งซี้เสียเวลาไปเลยค่ะ เสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้วไลฟ์สดเลย ครบแล้วค่ะ ชั่วโมง สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งก็วันใดบุค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นวันพุธบ่ ประมาณ นี่ก็จะออกถนนใหญ่แล้วค่ะ โอ้ บ่แม่น อาจจะออกถนน บ้านนี่ถนนใหญ่แล้วค่ะ ถนนนี่ล่ะ ถนนหน้าเจ้าของนี่ล่ะ มื้อนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ 60,000 นาทีนี่ ได้สบายสบายเลยค่ะ ขยันเนาะ ที่ขยันเพราะว่าหยังคะ เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งของเฟซบุ๊กของเรียว มื้อนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ ก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆ ไปค่ะ เขาน่าจะเป็นพนักงานที่ดีของเพิ่นได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนใดที่เข้ามาทำรีวิวเด้อค่ะ ฟ้าว ฟ้าวไลฟ์สดเลยค่ะ บ่ต้องรอว่าสิบ่ไลฟ์สดตอนขับรถ เพราะว่ามันอันตราย แต่ว่าตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่บ่มีรถไผค่ะ มีแต่รถเจ้าของผู้เดียว นี่ละ เนี่ย งามแท้ ไลฟ์ไป 60,000 นาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะเสียเวลามาดูเลยด้วยค่ะขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน บ่ดีเตียงอ้าย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่นี่แหละค่ะ ไล่ได้เพราะว่าถนนทุ่งนามันบ่มี บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ ธุระไม่ใช่อย่างนี้ค่ะแต่ว่า เฮาเป็นลูกจ้างเพิ่นแล้วถ้าเฮาสามารถผ่านการทดลองงาน2 เดือนที่เพิ่นให้ไว้60 วันเนี่ย บ่น่าจะหมดค่ะ หลังจากออกจากทุ่งนาไปแล้วก็จะคงจะบ่ได้ไล่แล้วค่ะเพราะอันตรายแล้วก็น้ำก็ท่วมค่ะขอนแก่นน่ะน้ำท่วมหลายหม่อง ก็เลยคิด คือการเดินทางค่ะ วันนี้จะกลับแล้วค่ะ กลับจากทุ่งนาแล้วค่ะขับรถออกจากทุ่งนา ก็จะใช้เวลาจักหน่อยค่ะเพราะว่าถนนค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกมาเนาะ วันนี้ก็น่าสิได้อยู่ได้เนาะจักนิด <laughs> คิดอยากเฮ็ดนะ ขยันเนาะ ที่ขยันเพราะว่าหยังคะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของ Facebook ของเดียว เขาเป็นลูกจ้างเพิ่นแล้วถ้าเฮาสามารถผ่านการทดลองงาน2 เดือนที่เพิ่นให้ไว้60 วันเนี่ย บ่น่าจะเวลาเพราะว่าถ้ารอเวลาจั่งซี้เสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้ว ไลฟ์สดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง ค่ะช่วยกันคนละไม้ละมือ การเดินทางก็สิสะดวกขึ้นจริงๆถ้าเอาเสียมมานำน่ะ เฮ็ดให้มันไหลไปหากันน่ะ สิดีเลย มื้อนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ 60,000 นาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะ แต่ว่านี่มันมาเฮ็ดตอนช่วง คือ 1 เดือนแรกนี่เป็นงงเลยเด้ค่ะ งง งม งม สาวอยู่ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ ธุระไม่ใช่จังซี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นตะปุตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆ ไป ค่ะ นี่ก็จะออกถนนใหญ่แล้วค่ะ โอ้ บ่แม่น จะออกถนน บ้านนี่ถนนใหญ่แล้วค่ะ ถนนนี่แหละ ถนนหน้า